อยู่กับบ้านเอื้ออาทร บ้านที่เขาสร้างให้คนจนเนี่ยมีแต่คนมีตังก็อยู่กัน คนมีตังค์ง่ายๆอยู่เนี่ย อยู่ดิ เงียบๆแต่ทุกทีคือคลื่นเนี่ยวันนี้เงียบ อากาศเย็นด้วยแหละคนก็หายหมดอ่ะ มันก็ก้มดูอะไรก้มดูอะไรหมดเลย มันอะไรไงมันถึงก้มดูจังเลย นะ ดูอะไร ดูอะไร อะไรมันให้ดูอ่ะให้หมูน้อยให้หนูน้อยมันดูมั่งอ่ะ ไหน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 ดูอะไร หืม ไหนดูอะไรลูก ไม่มีอะไรให้หน้าดูเลยหนูน้อย เช้าสามสิบเอ็ดธันวา เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แหละ อืม ส่งท้ายปีไม่ค่อยสวยเลยปีนี้ ตังหายาก หายากหาเย็น งานก็ไม่ค่อยจะมีโอ้ยตายแล้ว เงินก็หายาก มันก็ไม่ดีขึ้นเนี่ยตอนนี้เงียบไปหมดเลย เงียบไปหมดทุกอย่างนะตอนนี้งานก็เงียบอะไรก็เงียบเงียบหมด ไฟก็แพงน้ำก็แพง อืม ทีแรกคิดว่าจะเลือกเพื่อไทยก็จะดีขึ้นที่ไหนได้กลับหนักกว่าเก่า อืม ผม เลือกพรรคประชาชน ว่าจะเข้าท่าหน่อยก็ไปช่วยพม่าอีกโอ้ตาย เออ ไม่รู้จะเลือกใครดีละ หาความจริงใจกับพวกนี้ไม่ได้เลย ก็ต้องเลือกตัวเองนะนี่เลือกในความ ต้องทำงานเองขยันเอา ดีไปทำงาน อืม จะพึ่งใครก็ได้ ในการเมืองพึ่งเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ได้ พึ่งอะไรก็ไม่ได้ สักอย่าง เอออ่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่น้อง